รถบ้านเข้าใหม่มาพร้อมเลขไมล์แค่ สามหมื่นกว่าโลสำหรับ Honda HR-V ครับ หนึ่งจุดห้า E e:HEV รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาคันนี้หายจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน เลยทีเดียว ใครที่หารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ และคันนี้เมื่อฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก็รายได้ผู้เช่าซื้อ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน มีเครดิตเกิน หนึ่ง ปี เช่นผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ส่งมาหลายปีแล้ว หรือที่หมดไปแล้วยังไม่เกิน หนึ่ง ปีก็โชว์เครดิตเหมือนกันนะ ก็ตีเป็นเครดิตเหมือนกันถ้าเราส่งดีส่งตรงนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากไปด้วยนะสำหรับคันนี้รถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถแนวอเนกประสงค์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ และสภาพตัวรถเขาเป็นยังไงนะครับ ดูด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ Daytime Running นั่นเองนะครับ นี่ดูไฟด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ เรียกได้ว่าเท่านี้เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะ บางทีนะ รถรุ่นใหม่นะครับ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เราแทบไม่ได้เปิด เพราะว่าตัวไฟด้านหน้าเนี่ยสว่างมากนะ ยิ่งเป็นไฟ แอล อี ดี นะ กลางคืนยิ่งสว่าง เวลาเรามองถนนนะครับ มันไม่ปวดตา มันไม่ต้องเพ่งนะครับ เพราะว่าแสงเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัด แล้วก็คมมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันตัวรถถ้าเราดูนะครับ เห็นไหมครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยนะครับ นี่แก้มด้านข้าง สภาพสวยตามนี้นะ กระจกบานหน้านี้ก็ยังเป็นของเดิมนะ จริงๆตัวรถเนี่ยกระจกบานเดิมรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่กระจกนะครับ ก็จะมีตัวตัวเรดาร์ตัวกล้องด้านหน้านะครับ เพราะว่าคันนี้มีระบบ Honda Sensing นะครับ มีระบบแจ้งเตือนการชนมาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กสเปคเดิมโรงงาน ที่ทำงานควบคู่กับตัวระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และมีระบบเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ แม็กเดิม ทูโทน นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง ของ Bridgestone นะครับ ได้สเปคนี้ไปเลยนะ ยางปี ยี่สิบสอง ปีใหม่โอเคเลยนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆ หนึ่งหมื่นสามพัน ได้รถสวยนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ นี่ดูมือจับเป็น keyless นะ มีระบบ touch screen มาให้ แล้วตัวรถนี่ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันเลยนะครับ ได้สเปคสภาพไปตามนี้ด้านหน้าเดิม ด้านท้ายเดิมนี่ดูด้านท้าย ตัวรุ่นนี้นะ ตัวกรอบตัวกันลมเนี่ยจะเป็นสีแดงด้านบน แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะเป็นใสๆนะ แต่อันนี้ก็สวยนะครับ แบบนี้ก็สวยนะครับ ดูเป็นดูเป็นมีมิติด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ ในส่วนของกระจกบานหลังก็ยังคงเป็นของเดิมโรงงาน อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานเลยนะ สเปคของเดิมครับ ตัวหลังคาเองก็ไม่มีบุบไม่มีรอยกดรอยกระแทกนะครับ พวกรอยลักยิ้มตัวรถเนี่ยรอบคันไม่มีนะ สนใจคันนี้ยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สอ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครที่เครดิตดีมาก กู๊ดเกรดนะครับขอเรทดอกเบี้ยต่ำกว่านี้ได้ยังไงรายละเอียดตรงนี้เรามาพูดคุยโทรมาสอบถามกันนะครับเงื่อนไขทุกอย่างเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะเรื่องเรทดอกเบี้ยอะไรต่างๆเราจะเช็คกันที่ เอ็น ซี บี เป็นหลักนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับนะอันนี้ก็ให้ดูรอบๆตัวรถแล้วนะครับดูสภาพล้อหลัง เมื่อกี้ให้ดูด้านหน้าให้ดูอันนี้ให้ดูด้านหลังเห็นไหมครับได้ดิสเบรกสี่ล้อมาเลยและด้านหลังเนี่ยด้านด้านข้างรอบตัวรถเนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ นะจะตกแต่งตัดกับตัวสีของตัวรถนะครับทำให้ตัวรถดูมีมิติแล้วตัวรถคันนี้สูง ลุยน้ำได้นะบ้านใครที่แบบอยู่พื้นที่แบบเวลาฝนตกในกรุงเทพหรือตรงไหนที่น้ำมันขังบ่อยๆเวลาเราขับรถอ่ะคันนี้ลุยได้เพราะว่าตัวรถค่อนข้างสูงอันนี้คือข้อดีเลยนะตัวรถสูงเวลาลุยน้ำประมาณแบบสักครึ่งล้อเนี่ยยังได้อยู่เลยนะ ถือว่าได้นะครับ HR-V คันนี้นะครับถือว่าอเนกประสงค์และก็ลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งนะอ่ะทีนี้มาดูด้านใน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะ สตาร์ทแล้วนะครับดูภายใน จะเป็นโทนสีดำนะ ตัวเบาะยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่เบาะเดิมครับหนังเดิมนิ่มๆแบบนี้เลย เบาะของเดิมหมด นะครับพวงมาลัยนะครับเดิมติดรถ multifunction ด้วยได้อะไรมาบ้างนะครับตัวคันนี้จะได้นี่ครับ มีตัวล็อกความเร็ว Cruise Control แจ้งเตือนการชนแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้สั่งงานด้วยเสียงด้วย Siri ได้และยังมีในส่วนของตัว Paddle Shift เห็นไหมครับด้านซ้ายจะเป็นลบ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นบวกแบบนี้ นะได้ Push Start Engine มาด้วยนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน โล ถือว่าไม่เยอะนะ เลขไมล์ จอแสดงผลตรงนี้มันจะเป็นแบบอ่าดิจิตอลนะครับตรงนี้ก็จะบอกสถานะนะตำแหน่งการนั่งคาด belt ไหมอะไรพวกนี้นะครับอ่าอันนี้ก็อยู่ในโหมดสถานะพร้อมใช้งานนะทีนี้มาดูหน้าจอหน้าจอตัวรุ่นนี้นะครับจอค่อนข้างใหญ่ นะครับมีกล้อง มองหลังมาให้ปรับได้สามระดับ เลือกเลือกเลือกได้เลยว่าจะมองมุมไหนเวลาเราถอยนะครับแล้วก็คันนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะพวก Apple CarPlay พวกนี้ Android Auto มันเชื่อมต่อได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนี่ยพวกบลูทูธบลูทูธแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีที่วางของ มีสองชั้นเลยมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็จะมี โหมดการขับขี่มี Drive Mode นะ Sport Mode นี่ผมให้ดู อันนี้ Sport Mode อยากได้ความเร็วแรงก็โหมดนี้เลยแล้วก็จะมี Normal Mode แล้วก็ Eco Mode โหมดประหยัดพลังงาน นะครับไฮบริดนั่นเอง แล้วก็จะมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันตัวนี้ก็ช่วยได้ดีนะมันทำให้รถแบบไม่มีจังหวะรถไหลเวลาเบรกอยู่บนเนินอะไรพวกนี้แล้วเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนี่กุญแจครับหน้าตากุญแจเป็นแบบนี้ นะ โอเคเลยนะสำเนาเล่มรถมีนะครับ สำเนาเล่มรถมีรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถบุคคลนะครับใช้งานอยู่กรุงเทพนี่เองนะส่วนเรื่องภาษีพรบเราดูแลให้อยู่แล้ว นะครับนี่ไฟส่องสว่างก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้มานะครับ อ่านี่ให้ดูเลยภายในอาจจะมืดนิดนึงนะแต่เบาะสวย เบาะของเดิม นะครับราคาหน้าป้ายเนี่ยผมให้ดูเลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเบนซินไฟฟ้าไฮบริดนั่นเองนะครับมีป้ายสคบคุมเรื่องราคาไว้อยู่นะราคาเป็นไปตามที่เราแจ้งเราจะไม่ขายแบบ จริงๆแล้วราคารถที่เราที่เราตั้งอ่ะมันก็ราคาไม่ได้สูงจนเกินไปนะถ้าเทียบกับตัวสเปคตัวสภาพราคาเป็นธรรมในท้องตลาดนะครับอันนี้ต้องบอกกันแบบนี้เลยนะครับอ่ะให้ดู ภายนอกภายในนะคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะด้านหลังก็เบาะเขาก็จะพับได้แบบนี้ ตามสไตล์แบบฉบับของ Honda เลย ยกเบาะขึ้นมาพับได้แบบนี้ นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะสไตล์นี้หมดนะครับภายในกว้างสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนั่งได้สบาย นี่เบาะด้านหลังพับได้แบบนี้แบนราบไปเลย นะปูฟงปูฟูกนั่งได้นะด้านหลัง นะครับ ภายในไม่อึดอัดนะครอบครัวใครมีอยู่ประมาณสักสี่ห้าคนนะครับเป็นครอบครัวนะกำลังดีเลยรถคันนี้ขับขี่ใกล้ไกลได้ประหยัดน้ำมัน นี่เปิดมามีถาดท้ายเบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ มีไฟส่องสว่างด้านท้ายให้สองดวงเลยเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวแบบนี้นะครับนะแล้วนอกจากตัวฟังก์ชันที่เขาให้มา โครงสร้างตัวรถยังเดิมด้วย โครงสร้างตัวรถเดิมเลย ตามนี้นะ สภาพด้านท้าย นะครับรถสวยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยรถไม่ได้มีไปชนหนักหรือว่าไปช้ำมาพวกนี้ไม่มีนะเราไม่เอารถแบบอุบัติเหตุหนักเข้ามาแน่นอนอันนี้คือทางเพชรยนต์เราการันตีและอย่างคันนี้เรามีการตรวจรถให้ นะครับออกรถก็เรามีฟรีโอนให้ด้วยนะผมฟรีโอนให้ ห้าพัน มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับดูแลกันไปเลยแต่จริงๆรถปียี่สิบเอ็ดคันนี้ warranty ศูนย์ก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ นะเดี๋ยวนี้เช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับดูตัวเบาะ เบาะนั่งสภาพสวยนะครับโครงสร้างตัวรถเดิม สติกเกอร์จากโรงงานยังติดอยู่เลยตรงนี้ นะแล้วก็แผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ครับ นี่แผ่นเพจระบุชัดเจนนะมีสครับเพจให้ทุกตำแหน่งที่นั่งอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือจะเป็น อุปกรณ์ที่เขาติดติดมาให้เดิมอยู่แล้วนะครับทุกอย่างสวยเดิม นะอันนี้คือของเดิมหมดครับ นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ e:HEV นะสำหรับ Honda HR-v คันนี้นะครับปียี่สิบเอ็ดตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณเตรียมกลมว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายได้ผู้เช่าซื้อในทุกสาขาอาชีพจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการหรือเจ้าของธุรกิจเกษตรกรขอให้ประเมินรายได้ได้ออกรถได้หมดเลยฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะครับยกหูโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 รถคันนี้อยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกโทรหาผมโอ๊ดเพชรยนต์ได้เลยนะถ้าจะเข้ามาดูรถคันนี้เบอร์โทร add ไลน์ได้หมดนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้นะครับดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยสำหรับคันนี้นะครับอาทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าสภาพเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องรถมือสองพรีเมียม เอส ยู วี by โอ๊ดเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ผมมีรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นรถแนวอเนกประสงค์นะครับ เป็น เอส ยู วี crossover นะครับไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ประหยัดเรื่องราคาด้วย ใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับ ห้ามพลาดคันนี้ เพราะว่าผมเอา Honda HR-v หนึ่งจุดห้า E รุ่น e:HEV มาให้ดูนะครับ มาให้ชมใครที่หารุ่นนี้มือ สอง อยู่ ห้ามพลาดคันนี้เลย ป้ายทะเบียนคันนี้ เก้าแปดแปดหก ครับ เลขไมล์สามหมื่นกว่าโล ราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงประมาณ สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้ก็จะเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ